สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ มื้อนี้ มาฮอดศรีสะเกษแล้วก็ มาฮอดแต่เช้าแล้วครับ
เอาแต่ใบ
ตอนนี้แจ้งแล้ว พ่อชิตะมาแล้วครับ นำมาติดๆ
คนเหนือเขาบ่กินเลยเดี๋ยวนี้
พลาดบ่ได้อีกแล้วมื้อนี้
มันเป็นงานวิจัยมันเป็นงานวิจัย
คนเหนือกินจั่งซี้เลยบ่
โอ้เนื้องามเนาะ
นี่โอ้ เสียว่าไปตีห้า
อันนี้เนื้อ เนื้อติดมันเสือบ่
เสียเผา
เสือบักพร้าว โอ้ สดแท้เลย มื้อนี้
อืม
สามสิบกีบผ้าขี้ริ้วดำ
อืมต้องของแท้ไหม
ขาวบ่มือ
อื
เป็นจั่งใด
ม
รสชาติ หอมบ่
สำหรับคนชอบ
เนื้อติดมันมันหอมตั่ว
อืม
สุดยอดแล้ว
ภาษาจักราชว่าไง ฉันได้กินมันฉันละปวดหัวเลยเด็มือมันได้เป็นพื้นท้องแล้ว อืม หอม
หอมหวานรับประทานง่าย
อำลำ
ต้องต้องต้อง
ยำเข้าไปนี่
ไปในรถกับ สิบล้อปุ๊บไปฮอดเสียงปุ๊บ
อืม
แต่ว่าเนื้อสดอีหลีเนาะ
อืม
ติดมัน
นี่
ตับ
คันคันงัวเฒ่านี่มันจะเหลือง อืมกำลังดี
งัวนมมันขาว
อืม
ตับก็งามเนาะ
หัวขาวหัวแดง
งัวแดงหรืองัวขาวล่ะ งัวพันธุ์หยัง
มันเบิ่งได้อีหลีจิเลย
เบิ่งบ่ได้
ฮะ
เบิ่งได้เว้ย
เบิ่งได้อีหลีจิเลย
เบิ่งได้แล้ว
โอ้ยว่า
งัวขาวเนื้อมันสิขาวตั่ว
อืม
อันนี้ของจริงคือของเล่น
ไอ้ที่ไอ้ที่เบิ่งได้ที่ว่าเนื้อหยังคือแดงแท้เนี่ย
คันงัวแดงเนื้อมันแดงเดะ
อืม
อันนี้ตับหย่อนบ่
เด็กน้อยไปหากินแกงเห็ดนะ นี่บ่ยอน โอ้แต่มัน
ตับแข็ง ตับแข็งบ่ตัวนี้
แต่ว่าเสียมื้อนี้โอ้เด็ดอีหลีหอม
เสืองามเนาะโอ้ สุดยอดเลย นี่แหล้วนี่กรอบๆนี่ยำนี่
มันบ่แม่นว่างั้นเดี๋ยวใส่ไว้มัน
พวด <laughs> เทคเจอร์เพิ่นน่ะ
เอาอีหลีเด้
เออ
อืม
ตับ
หายใจเข้ามัน
ตับหวาน ทีมงานขี้กระตือกแป้ครับ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ อืม ผู้ใดเพิ่นบ่กิน
ตัวตัวนั้นห่อตัวพอชิตะ เอออันนั้นห่อ
โอ้โห
เฮ้ย
มันหอใหญ่ปานนั้นติ
บ่เคยเห็นคนกินดิเสียนั้นเจ้าบ้านเจ้าบ่กินบ่
โอ้แต่ก่อนก็มีแต่ผมมีแล้วเนาะ
อยู่บ้านแต่ก่อนก็มีพวกผู้เฒ่ารุ่นเก่า
มันสิบ่
ห่อ
มีกิน
ปวด
ได้แห้งเลย
ตับห่อ
อ่าลงปุ๊บ
โอมหลายตาเหลือกซะล่ะ
ผ้าขี้ริ้วห่อตับ
ยำกันเลยถึง
ตาเหลือกซะลงนี่
เอาตอนใหญ่แล้วล่ะค่าข้อออกบ่ทันนี่เนี่ย
ซ้ำกันกับผีดิบอยู่ในโพรง
โอ้แข็งๆมั้ยแข็งๆ
ครับผมผมจะค่อยออกให้
แข็งๆมั้ยแข็งๆมั้ย
กินบ่เป็น
ครับ
มีร่มถือกลางหลังเลยดิ
กับ ย่าน
โอ้ย คิดฮอดแล้วคนเนาะแข็งๆนี่เนาะอื้อ
กินบ่ลง
เดี๋ยวตัวอันมันๆอันเหลือเดี๋ยวสิผัดกะเพราติดมันแหน่จักหน่อย มื้อนั้นอันแม่ฮักเลาว่าโอ้ เลาเบิ่งในคลิปเลาอยาก
บ่เป็นเมื่อก่อนนี่กินอยู่เนื้อเฮ็ดสุก
กะเพราติดมัน
เบิ่งข้อยกินบ่อยากก็ป่วยเท่านั้นเว้ย
เฮ็ดสุกกิน
แต่ว่าบางคนอาจสิเป็นภาพว่าโหดร้ายเนาะ
กินไปกินมาก็เริ่มเบื่อเนื้อ
ที่จริงก็เป็นธรรมดาครับการกิน
นี่ล่ะวิถีธรรมดาวิถีของบ้านเรา
เขาเอิ้นวิถีการกิน
อีสานบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ภาคกลางภาคหยังเพิ่นก็เริ่มกินแล้วล่ะ
เป็นเด็กน้อยกินเข้าไปยามใด
บางคนเพิ่นก็ลองเบิ่ง
คนหันมากินหลายย้อนเพิ่นเบิ่งคลิปคลิปมันลงอยู่ในโซเชียลหลายเด้
ไก่ไก่บ้าน ได้จิ้มแขวนะ
อืมภาคกลางภาคใต้เริ่มก็เริ่ม
กินยามใดได้ กลายเป็นเริ่มเบื่อ
แต่ก่อนเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
ซิมเบิ่งกันนี่เพิ่นก็ว่าแซ่บ
ยายนี่บ่กินฮอดกบดอก ยายเราเราขาล่ำหลายอยู่
โอ้ดังกดกดกดเลยพุ่นน่ะ
นี่ เสียงเสียงดังกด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 
เราอยู่เฮือนเราบ่ตายดอก
พุ่นน่ะ ได้ยินเสียงของพ่อพี่เลยเสียงยำไหม
แล้วตก
นี่แหล้วคู่แข่งบ่าวเฒ่า
แล้วก็เลยมาสู้ เราก็มานั่งเล่นหม้องบันไดยามมื้อแลงทุกมื้อนะ
ยำโดนบ่หยังเด้อ
บัดนี้เราจับจับราวมันถี
ความหอมของเนื้อ
แล้วขวาราวมันถีบัดนี้มันก็ตีลังกาลงมาข้าง
โดเอ้ยโด
ซาซิมิอีสาน
ล่างเลย ซ้ำเบิดนี่นำ
อืม
เก้าสิบกว่าน่ะ
ตั้งสองล้านสองล้านสามสองล้านนี่เด้
สองร้อยล้านสาม
สาวสอง
ฝั่งนั้นเนื้อฝั่งนี้ผัก
ปีเดียว รายการค่ะ
รายการผัก
ว่าอย่าฝ่าเด้แต่เปิดเพลงอยู่ติดลิขสิทธิ์ไว้ อย่างนี้เด้อ
เดี๋ยวยับไปก่อน ตลาดก็มาแล้วครับ ตลาดเช้า
มันอยู่ไหนอ่ะ เอกเฮ็ดกับข้าวต้มยำให้แหน่เด้อ
ต้มยำแบบใด
เดี๋ยวไปวัด
เอาก็ให้เพิ่นเฮ็ดก็ได้ตั่ว
จักบาท
ต้มยำหยัง
ต้มยำ ขาหมูบ่ เอาไปได้บ่กินได้บ่
ได้สิเป็นหยัง
เอาขาหมูอ้วนเอาขาหมู
อันอันขาที่เพิ่นสับไว้น่ะก็
นี่เด้
ขาเออๆแบบนี้ล่ะต้ม
นี่เด้ อ้วนเอาขาหมูนำแหน่
แบบนี้ล่ะต้มแซ่บ
มีขาเดียวบ่
แม่นๆเหลือขาเดียวเอาหางต้มใส่นำก็ได้เด้อ
เออมีหางนำอยู่
หางมันก็ต้มยำได้เดะ
ได้ได้ โอ้ นี่ก็เนื้อสดคือกันตัวนี้
หอยเขียดอีโมตาโตนี่
โอเคอาจจะมา
เขียดมื้อนั้นซื้อมาก็ยังบ่ได้อันนี้เลย
นั่นก็บ่เฮ็ด
กับข้าวมันหลายอย่าง ค่อยค่อย
วันนี้เราเตรียมตัวจะไปวัดเราตั้งใจจะไปวัดเราตั้งใจใครไม่ไปก็ช่างเราจะไป
ระบายตู้เย็นออกแหน่
เฮ็ดกับข้าวอิหยัง
ต้มยำ ปะนั่งเข่าหุงเบิดบ่
เขาจะเอาเบิด เอาวางไม่ตื่นเหรอ
อันนี้เขาเอิ้นหำ
น้ำมัน
หำมัน หำมัน
ลุงซื้อถุง
บ่แม่นหำมัน มันพร้าวมันอิหยังแม่นบ่
หำมัน หำมัน
มันอันนั้นมันไข่
มันไข่บ่
ครับผม
เป็นหำมันบ่แม่นหน่วยมัน
หำมันมันสิเป็นหอยอยู่ในต้นเป็นเครือตัวสมัยตะกี้เห็นบ่
ก็อีเด้มันหอยตรงเตงอยู่นี่หั่นหำมัน คือไปให้ผู้เฒ่าในเอก หอยถั่วดินนี่เรามากินนี่เด้ เอามีดมา ให้ผู้เฒ่าก่อน
โอ้อากาศดีอีหลี
ผู้ใดบ่เฒ่าห้ามกินเด้อ
สุดยอดเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้มีเมนูแกงผักหวานครับ แกงผักหวาน
แกงผักหวาน
ผักหวานปลา
ปลาย่างจ้ะ
แล้วปลาย่างใส่เห็ด
ปลาย่างไข่พุ่ม
ปลาย่าง
ปลาย่างมาจากไกลปลาย่างมาไกล
ปลาเถาเป็นย่างมันฝากมาให้ไหมปลาย่าง
เอา พอชิตาอิ่มแล้วบ่
คนชัยภูมิ ภูมิใจ คนชัยภูมิ
คนใส่เจ้าอ่ะ คนตัวที่
อยู่สุหมองเลย
คนตัวที่ตรงวัน
พ่ออชิตาเมืองชุมแพ
คนชุมแพ
แต่ว่าอยู่ขอนแก่นโออยู่อันบุรีรัมย์
ชุมแพ
แบบไหนเนาะ
บ้านเกิดเมืองนอนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นบ้านหัวหนองหมู่สอง
โอ้ยรายงานเข้าไปสำนักงานบัตรมารับเลยว่ะ
นอกจากเมนูเนื้อก็มี นี่ครับ ผัดปลาดุก
นี่เปิดกู้ตาเตรียมเขาเลย
โอ้คนขาว
นี่เลยทะเบียนผมกินเหล้าขาวนี่
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กับยังแบบนี้
มื้อแลงพอกันอยู่อำเภอคูขันครับ บ้าน กะโพช่างหม้อตำบลดองกำเม็ด อำเภอคูขัน
ชีวิตเมียเศร้านี่ ม่วนได้ไหม
ฝากพ่อแม่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
มาที่ใจกินกินเนื้อคือกินเหล้าขาว คนกิน
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ